ผมก็สวัสดีครับอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิว นารูโตะ หกดาวนะครับผมก็ damage มันจะเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องไปลองรีวิวดูก่อนนะครับผม ก็ในตอนนี้ผมก็ได้ buff เออร์วินมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ผม ทุกคนถ้าใครนี่ครับ อยากไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เอ้ยไม่ใช่กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมก็ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งแจ้งเตือนนะครับผมก็ ครับอย่าลืมนะครับผมก็ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ผมจะตัดไปตอนที่ ตังผมมีเยอะๆแล้วนะครับผมก็ตอนนี้มันก็ต้องจนจนไปก่อนนะครับผมก็เออ ประมาณนี้ครับผมก็ตัดก่อนเลยละกัน โอเคครับผม ตอนนี้ตังค์ของผมก็จะเยอะขึ้นแล้วนะผมก็ ตอนนี้เราจะมาอัพนารูโตะกันนะครับผม ก็ไปดูกันว่า damage มันจะเท่าไหร่นะครับผม อัพไปวางละ ครับ ยังศูนย์ค่าเหนือ อันนี้ผมใส่เอาไฟอะ ก่อนมันไม่แรง ครับ ก็อัพไปเลยครับ จากขั้นศูนย์เป็นขั้นหนึ่งก็ damage ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ อัพขั้นที่สอง มี damage หกพันสามร้อยสี่สิบหกนะครับผม แล้วก็อัพขั้นที่สามครับผม ก็มี damage แปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม ก็ลองไปอัพขั้นที่สี่เลย ก็มี damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า damage นะครับผม ก็อัพไปต่อ ขั้นที่ห้านะครับผมก็มี damage หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้านะครับผมก็ damage มันก็จะประมาณนี้นะครับ ในการอัพขั้นที่ห้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัพขั้นที่หกต่อ ครับขั้นที่หกก็จะมี damage หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผม ก็ประมาณนี้ damage ของขั้นที่หกนะครับผม ก็อัพขั้นต่อไปเรื่อยๆขั้นเจ็ดก็มี damage ประมาณ สอง หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับผม ก็ อัพไป ขั้นที่แปด มี damage จุดสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม ก็อัพไปขั้นที่เก้านะครับ ตอนนี้มันจะเป็นขั้นอัพที่ เออ ก็จะใช้ขั้นต่อไปก็จะใช้ หนึ่งแสนในการอัพนะครับผมก็ มันก็เยอะเลยแหละนะ เยอะนะครับผม ให้หนึ่งแสนในการอัพเลยอ่ะ โอ้ก็เยอะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ ตอนอัพขั้นที่เก้าก็จะมี damage สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผม damage มันก็จะแรงประมาณนี้นะครับในการอัพขั้นที่เก้านะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปเอาตังก่อนแล้วกันเนาะ ไปอัพปูม่าก่อนแล้วกัน ให้ตังค์ได้เยอะกว่านี้ โอเค ไปอัพบูม่าเสร็จแล้วนะครับ ตังค์เหลือๆก็ไปอัพ ให้ เจนอสนะกันนะครับ ก็วางเจนอสแล้วก็อัพ ไปนะผมรอตังค์ผมเพิ่มกันนะ แล้วถึงตอนนั้นผมจะตัดคลิปไว้ตรงนี้นะผม ก็โอเคไป โอเคครับตอนนี้เราจะมาเริ่มอัพ นารูโตะ ขั้นที่ เก้าเป็นที่สิบกันนะครับผม ดูนะว่า damage มันจะเยอะเท่าไหร่ โอเคอัพไปเลย โอ้ damage ขั้นที่สิบก็จะมี damage สามหมื่นหกพันห้าร้อยเอ้ย สามแสน หาสามแสน บ้าไปแล้วแน่ๆเลย สามแสน อืมก็ damage ก็จะเยอะนะครับ ประมาณนี้ในนารูโตะ ขั้นที่ สิบนะครับผมก็ โอ้ damage โคตรเยอะเลย ก็ damage ก็เยอะนะครับผม แบบ อึ้งเลยอะเอะอึ้งเลยนะครับผม ก็ เออในคลิปวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับหกดาวนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากดูก็ช่วยกดติดตามนะครับผม ประมาณนะครับคลิปแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ คลิปใหม่จะมามาจะได้แจ้งเตือนนะครับผม ก็ขอตัดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม ก็อัพนารูโตะต้องใช้ตังค์สักหนึ่งล้านเลยอะ ท่านผู้ชม นะครับก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับขั้นที่สิบของนารูโตะนะครับผม ก็จะรอขั้นต่อไปนะครับผม ก็ตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ตังค์ผมก็ยังไม่พอเลยนะ ครับผมก็เออ รอบูมาอัพตังค์เพิ่มหรือผมลืมอัพบูมาอ๋อ อัพบูมาตันแล้วนี่ โอเคครับผมก็ อัพซาสึเกะ ได้บนนี่ อันนี้ไงอัพได้แล้วนะครับผมก็ รออัพอัพนารุอัพนารูโตะเป็นขั้น สิบเอ็ดนะครับโกง ใช้ตังค์โคตรเยอะเลยนะ ผมแนะนำนะครับนารูโตะตัวนี้มันก็จะเก่งต้นเกมนิดหน่อยนะ นะผมก็ตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่เสร็จอีกรอตั้งนานเลยนะว่าเนี่ย โอเค รออีกแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ อัพขั้นที่สิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็นารูโตะวี damage หนึ่งล้านห้าแสน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า damage นะครับผม แล้วถ้ารวม buff เออร์วินด้วยล่ะ เดี๋ยวสเกตแบบอ่ะสเกตไม่พอ รวม buff เออร์วินนะครับ แต่อันนี้ผมก็ buff บนไม่เป็นนะ ครับผม ถ้ารวม buff เออร์วิน โอ้โหสองล้าน ทุกคน สองล้านนะทุกคน ดูดิ damage มันก็จะประมาณนี้อะ เฮ้ย โคตรแรง โอ้โหเอาจริงดิเนี่ย โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ทุกคน นะครับผม คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วอย่าลืมกดกดกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วกดกระดิ่งนะครับผม นะครับ ถ้าใครอยากไม่พลาดคลิปใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม เจอกัน